สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มา ชมพระนะครับส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้นะครับ ผมจะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ มาแนะนำนะครับ พระดีน่าใช้นะครับ พระดีพิธีใหญ่นะครับเนาะ ที่คนเขานะครับ ไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับ ไม่ค่อยรู้จักนะครับเนาะ นะครับ ก็เป็นนะครับเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับปี 2518 นะครับผม ก็เหรียญนี้นะคร่าวๆเลยนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มี จะสร้างเมื่อวันที่ 9 นะครับพฤศจิกายนปีพศ 2518 นะครับ เหรียญนี้นะครับมีพิธีปลุกเสก ที่ดีแล้วก็ยิ่งใหญ่นะครับ มีหลวงพ่อกวยนะครับเนาะ ก็คือมีเกจิร่วมเสกหลายท่านนะครับเนาะแต่ผมเอาคร่าวๆนะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็มีหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโกสิตารามนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์นะครับหลวงปู่แหวนนะครับหลวงปู่สิงห์หลวงพ่อเนื่องนะครับ หลวงพ่อแพรหลวงปู่เทียมนะครับ แล้วก็หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ มีอีกนะเพื่อนๆพี่นะครับแต่เอาคร่าวๆนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญดีที่ น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ผมก็เลยมาแนะนำนะครับ มาเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ว่าพระดีน่าใช้นะครับพระดีพิธีใหญ่นะครับเนาะ พระพวกนี้นะครับเนาะ พระพวกนี้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ สร้างปี18นะครับ คนไม่ค่อยรู้จักเพราะอะไร เพราะไม่ได้โปรโมทไงครับนะมันไม่ได้อยู่ในมือใครเป็นลังๆลังๆโปรโมทเพื่อที่จะขายของเหมือนพระใหม่ๆนะครับ พระใหม่ๆนะครับโปรโมทจริงโปรโมทจังนะครับทำให้ราคาขึ้นนะครับ พอละ โปรโมทเพื่อที่จะขายของนะครับเนาะ พอเพื่อนๆพี่ๆเคยเห็นไหมนะครับพอโปรโมทนะครับพอขายของจนหมดมือแล้วนะครับเนาะ โปรโมทปั่นกันมาเป็นหมื่นๆนะครับเนาะพอหลังๆพอของหมดมือนะครับ ก็ราคาก็ร่วงนะครับ บางรุ่นนะเพื่อนๆพี่พูดตรงๆนะครับ ให้ฟรียังโกรธนะครับตอนแบบว่า ตอนโปรโมทเนี่ยโหแบบใครๆก็ตามหานะครับเนาะ หลังๆพอหมดกระแสนะครับให้ฟรียังโกรธกันนะครับเนาะเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนๆพี่นะครับ แต่นะครับพระเก่า โปรโมทไปเพื่ออะไรนะครับโปรโมทแล้วก็ ไม่มีของขายนะครับ มันก็เสียเวลามันธรรมดานะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะเพื่อนพี่เพื่อน มันก็เลยแบบข้อมูลมันก็สูญหายไปตามกาลเวลานะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็เลยวันนี้ก็มา เล่าสู่กันฟังนะว่านะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเนาะ มีพิธีดีมีพิธีใหญ่น่าใช้นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับเนาะ จะได้เป็นข้อมูลนะสำหรับเพื่อนๆพี่ที่ เล่นพระศึกษาพระจากพุทธคุณนะครับผม นะครับก็หลวงพ่อกวยนะครับปู่โต๊ะนะครับพ่อสุดกาหลงนะครับพ่อทองอยู่ปู่แหวนปู่สิมพ่อเนื่องนะครับพ่อแพร แล้วก็ปู่เทียมกษัตริย์ตานะครับเนี่ยนะคร่าวๆนะแล้วก็มี ศิษย์สายครูบาศรีวิชัยนะครับมาร่วมปลุกเสกอีกมากมายนะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็เหรียญนี้น่าใช้เพราะอะไรเพื่อนๆพี่นะครับ ครูบาศรีวิชัยนะครับเนาะท่านเป็น เหมือนคนบุญเหมือนเทวดานะครับของคนภาคเหนือนะครับเนาะ พูดง่ายๆก็ทางใต้ก็หลวงปู่ทวดนะครับเนาะก็ภาคกลางก็สมเด็จโตนะครับเนาะภาคเหนือก็ครูบาศรีวิชัยนะครับเนาะ ประมาณนั้นนะเพื่อนๆพี่นะครับก็คือเหรียญนี้มีบารมีท่านนะครับของครูบาศรีวิชัยแล้วก็มีเกจิผู้ เก่งละกันนะครับเนาะเก่งแห่งยุคนะครับมาร่วมเสกนะเพื่อนๆพี่นะครับ ผมก็เลยว่ารุ่นนี้น่าใช้นะครับผม แล้วก็นะครับ คร่าวๆไปแล้วนะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็ก่อนจะลงกล้องส่องกันนะเพื่อนๆพี่นะครับว่าเหรียญ เนี่ยนะครับแท้ดูง่ายยังไงนะเพื่อนๆพี่นะครับก็ขอพูดคุยกับเพื่อนๆพี่สักนิดนึงนะครับผมเนาะ ก็ ในคลิปนะครับ ก็หลายๆคนก็มาตีแผ่นะครับเพื่อเรื่องเครื่องนะครับเรื่องเครื่อง CNC นะครับเนาะที่ เขาแกะนะครับเนาะเขาแกะบล็อกนะครับคือปลอมพระเก๊ล่ะนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ปลอมพระเก๊นะครับเขาทำได้หมดนะครับผม ใครที่นะครับใครที่เล่นตำหนิเล่นพิมพ์เล่นอะไรนะครับเอ้ยไม่ใช่เล่นพิมพ์มาดีนะครับแต่พวกที่เล่นตำหนิอะไรต่างๆนะครับเขาทำได้หมดนะครับเพื่อนๆพี่นะ คนที่ทำงาน CNC นะครับก็ยังยอมรับว่าทำได้หมดนะครับผม ตำหนิพิมพ์อะไรเนี่ยเขาทำได้หมดนะครับผม แต่นะครับสิ่งหนึ่งที่เครื่อง CNC จะทำไม่ได้นะครับ ก็คือคนที่รับงานนะเพื่อนๆพี่นะครับคนที่รับงานเขายอมรับว่าเขาทำไม่ได้คืออะไรนะครับเพื่อนๆพี่ ธรรมชาติความเก่านะครับเนี่ยเพื่อนๆพี่ดู นี่นะครับ เขายอมรับแล้วนะครับเพื่อนๆพี่นะครับธรรมชาติความเก่าอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ของนะครับทำเมื่อนะครับปี18นะครับทำเมื่อ50ปีที่แล้วนะเพื่อนๆพี่เนี่ยครับกับของทำเมื่อวานนะครับ เพื่อนๆพี่ว่าเพื่อนๆพี่ดูออกไหมนะครับก็แค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับ เนี่ยธรรมชาติความเก่านะครับแล้วก็พอความเก่ามันได้นะครับมันก็จะมีธรรมชาติการใช้นะครับนะเนี่ย การสึกนะครับการอะไรนะครับผม หูลงหูเหรียญเห็นไหมครับ การสึกการอะไรนะครับมันเกิดจากการห้อยทุกวันนะเพื่อนพี่นะครับแต่ถ้า เขาไม่ได้ห้อยทุกวันแบบสึกไม่ธรรมชาติอย่างเงี้ยแบบฝนนะคุณพี่มันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าคน สังเกตนะครับฝนกับเนี่ยนะครับเนี่ยการสึกของหูเหรียญเห็นไหมครับนะ ใช้ทุกวันอย่างเงี้ยนะครับใช้นานนะครับผ่านกาลเวลามา50 ปีมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับกับฝนนะครับ ฝนมันจะต่างกันนะเพื่อนพี่นะครับ ของฝนกับของธรรมชาตินะครับผม แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ทำไม่ได้นะเพื่อนๆพี่ก็คือหลักๆที่เขายอมรับนะครับว่าทำไม่ได้ก็คือธรรมชาติความเก่าแล้วก็ พอความเก่าเสร็จมันก็จะลามไปถึงธรรมชาติการใช้นะครับการเก็บรักษานะครับผิวหิ้งสนิมกระป๋องอะไรที่พูดไปนะครับแล้วก็อยู่ในหมวดเดียวกันนะครับผม แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เขา ทำไม่ได้ทำปลอมไม่ได้ก็คือนะครับ เนื้อหานะครับ เนื้อหาโลหะที่ เขาเอามาทำเป็นส่วนผสมในยุคนั้นนะเพื่อนๆพี่นะครับนะ ส่วนผสมในยุคนั้นนะเพื่อนๆพี่นะครับก็ในยุคนั้นอ่ะปีหนึ่งกว่านะครับเนาะ ทองเหลืองทองแดงอะไรแพงอะไรถูกนะครับเนาะ มันก็เป็นส่วนผสมในยุคนั้นนะครับยุคนี้นะครับอะไรแพงอะไรถูกมันก็ปรับแต่งกันไปนะครับเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ก็พูดง่ายๆนะครับเนาะเปรียบเทียบแล้วกันนะเปรียบเทียบสีรถแล้วกันนะครับสีรถสมัยก่อนเป็นยังไงจะแตกจะลานง่ายใช่ไหมครับเพราะเป็นส่วนผสมของสมัยนั้นนะครับรถเมื่อ50 ปีก่อนนะครับเพราะพวกโตโยต้าอะไรเงี้ยมันก็เข้ามาประเทศไทยมาปี 2500 กว่าๆนะครับเขาถึงไอ้โตโยต้าถึงเพิ่งจะครบรอบ60 ปีนะครับ เขามาศูนย์กว่านะครับ 2500 นะครับแล้วเพื่อนพี่ๆดูสีรถเก่าๆนะครับนะ มันก็แตกมันก็ลายงาเพราะมันเป็นส่วนผสมของสีในยุคนั้นนะครับแต่สมัยนี้เป็นสีเมทัลลิกนะครับมันก็ปรับเป็นยุคใหม่ ใช่ไหมครับ มันอยู่ที่วิธีการสร้างแล้วก็ไอเนื้อหามวลสารที่อยู่ข้างในนั้นนะครับที่อยู่ข้างในเหรียญนะครับ เขาปลอมไม่ได้เพื่อนๆพี่นะครับเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ ประมาณนั้นนะเพื่อนๆพี่สองอย่างนะครับ ก็เล่นพระนะครับก็ เราสู่กันฟังไปนะเพื่อนๆพี่นะครับเพลินๆนะครับเราก็มาส่องกล้องกันนะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะกระตาท่านนะครับแล้วก็ผิวโลหะนะครับเนาะธรรมชาติความเก่านะครับผม นี่นะครับ พระเนื้อหาอย่างเงี้ยพระดูง่ายนะเพื่อนๆพี่นะครับ นะครับ นี่นะครับ ก็ บางคนก็อาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมไม่มีข้อมูลอะไรไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับราคาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมัน คือเขาไม่ค่อยบางทีไม่มีของในมืออ่ะเพื่อนๆพี่นะครับบางทีไม่มีของในมือก็ ไม่รู้จะโปรโมทไปทำไมนะครับสู้ไปโปรโมทรุ่นที่นะครับมีของในมือดีกว่านะครับหรือไม่ก็สร้างเองดีกว่าไม่ดีกว่าเลยครับเนาะ มันก็เป็นหลักการตลาดทั่วๆไปนะครับผมนี่นะครับเนาะ ก็นะครับเนาะ ที่นะครับ พุทธาภิเษกที่วัดพระธาตุนะดอยสุเทพด้วยนะครับที่ครูบาศรีวิชัยท่านอยู่ด้วยนะเพื่อนพี่นะครับ ตรงหน้าตรงสถานที่ของท่านด้วยเลยนะครับเนาะ ก็เหมือนนะครับหลวงปู่ทวดเนาะนะครับถ้าแบบที่ขังๆจริงๆก็ต้องเป็นวัดช้างให้เนาะแล้วก็วัดห้วยมงคลนะครับเนาะ เป็นสถานที่ที่แบบเกี่ยวพันกับท่านนะเพื่อนๆพี่นะครับ เป็นที่ของหลวงปู่ทวดนะครับผม นะครับ เพราะวัดช้างให้เหมือนจะมีสถูปนะเพื่อนๆพี่ที่เขากันว่าแบบ ที่บรรจุ พระธาตุนะพระธาตุของหลวงปู่ทวดนะครับ ที่หลวงปู่ทิมเนี่ยท่านชอบเอาแบบ งัดตะไคร่อะที่เกาะในสถูปอะนะครับมาทำเป็นมวลสารด้วยนะเพื่อนพี่ที่สร้างหลวงปู่ทวดนะ ที่สร้างโดยหลวงปู่ทิมนะครับผมนะครับประมาณนั้นนะ นี่นะครับ นี่นะเนี่ยธรรมชาติความเก่านะครับผม นี่ก็หนึ่งกว่านะเพื่อนพี่ๆนะครับ ประมาณเกือบ50 ปีนะครับเพื่อนพี่ๆนะครับก็ครึ่งคนนะครับนะ เนื้อหาเขานะครับ เนี่ยการบานในการอะไรของหูเพื่อนพี่ๆนะครับ หูนะครับโยโดยธรรมชาติกับโยเพราะ ฝนมันจะต่างกันนะเพื่อนพี่ๆนะครับ นี่นะครับ ก็นะครับนี่ หลวงพ่อกวยนะครับหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อสุดกาหลงนะเพื่อนพี่ๆนะครับหลวงปู่เทียมกษัตริย์ตานะครับหลวงพ่อแพรนะครับ หลวงปู่แหวนนะครับหลวงปู่สิงห์นะครับแล้วก็หลวงพ่อเนื่องนะครับจุฬามณีนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆท่านนะ มาร่วมปลุกเสกนะครับเนาะ ก็วันนี้นะเพื่อนพี่ๆนะครับก็ง่ายๆสั้นๆแล้วกันนะครับวันพักผ่อนนะเพื่อนพี่ๆนะครับมาแนะนำพระดีน่าใช้นะครับพระดีพิธีใหญ่ มาเล่าสู่กันฟังอีกรุ่นหนึ่งนะเพื่อนพี่ๆนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ